โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
Run Character Die Again Troll.
ตัวละครวิ่งตายอีกแล้วโทรล
นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กด sub ด้วย มาด่านที่หนึ่งนะครับ เฮ้ย มันจะเป็นด่าน obby ธรรมดานะ นี่เห็นเปล่า มึงโผล่ขึ้นมาได้ไง ไม่เป็นไรเราฉลาดอยู่แล้ว นี่ผ่านด่านแรกแบบ easy อึบ แปลกๆว่ะ มา ซึ่งนี่ก็เป็นเวลาเกือบห้าทุ่มนะ พรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ จึ๊บ อืม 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 นี่แน่ไม่ได้แดกกูหรอก ปะด่านที่สาม เอายี่สิบด่านพอเนาะขี้เกียจ เอ๊ะ อะแน่ กูโหดขึ้นนี่น้อง อืม ตามนั่นแหละครับ มา ด่านที่สามเหลืออีก สองชีวิตมั้ง เออ นี่ไม่ได้แดกกู เป็นไงเป็นไงกูตึงจัด ทำไมมันขึ้นมาที่สูงวะ <sighs> มา เราก็จะไปกระโดดเลยนะ เพราะว่ามันไม่ให้เราขึ้นที่สูงนั่นเองนะครับ ฮึมไม่ได้แดกกูหรอก กูโหดเกินไปน้อง ไม่ไม่เอา อันนี้ก็จะเป็นด่านที่ห้านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูผ่านได้ไงอ่ะ อ้าวกูไม่ตกด้วย กูคือลูกพระเจ้า มา จึบก็ต้องกด เออมันไปฝั่งนี้แล้วก็โดดฝั่งนี้ได้
กูโดนเกลียน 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 กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ไอ้เหี้ย กูละท่อเนาะ โอเคเราต้องห้ามเข้า ทำไง ทำไง โอ้ย ได้เวลาการมอบ มา อันนี้ก็ต้องอึ๊บ แม่งกูลืมเอาใหม่ นี่ อย่างเท่เลยครับน้องๆ นี่เป็นไง โอ้โห คนเก่งเพียงนี้แหละครับ อือหือมันธรรมดาเนาะ อันนี้มา จึ๊บ ออบบี้ธรรมดา จัดกูตกได้ไง มานะครับน้องๆ พี่จะมาโชว์ออบบี้ธรรมดาครับ อันนี้ไม่ร่วง ดีวะเออ อันแน่ อันแน่ โอเค แม่งมีเล่ห์เหลี่ยมด้วย เอ้ยนี่ทางตรงว่ะ กลัวตรง อืม อันนี้ก็เวลาเกือบห้าทุ่มนะ เราจะห้ามหัวร้อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ตื่น อืม ไม่เป็นไร ใจเย็นๆนะหนู เฮ้ยเหี้ยกูตกใจสัส ประตูแม่งก็เล่ห์เหลี่ยมเยอะซะเหลือเกิน เหยียบน้ำ อ่ะกระต่าย โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไป ข้ามแบบสบายสบาย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
มามา มารอบนี้เราจะจริงจังละ นี่เป็นไง สเต็ปบาซ่า มาแล้วครับ เราจะห้ามเสียงดังนะครับ ในตอนห้าทุ่ม ไอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่า เป็นไง อิ๊บ นี่ กูตึงไอ้สัส มา ตอนนี้ เฮียเอ้ย นี่เป็นไง เอ้ย ทำไมไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้เหี้ยมันจะแยกทำไมมันเป็นช่องแคบแอฟริกาไง ไป ผ่านแบบ easy แล้วสามารถเลือกตัวละครได้ ไม่เอาอ่ะ ผมอยากได้เป็น อ่ะ ไม่เอาอันนี้เลย ผีทะเลทรายเข้าร่องศพ มันเท่ดี เฮ้ย กูละท่อ นี่ โอเค
ไปหมักแม่ง
โอเค ขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า ข้างล่างมันไม่ปลอดภัยนะครับ เจ็บ อึ๊บ นี่ อุ๊บ อืม อึ๊บ ไอ้สัสกูว่าแล้วมันมีข้างบนไว้ทำอะไร
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ห้ามหัวร้อน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบ เอ่อห้าทุ่มนะครับ ซึ่งผมจะเสียงดังไม่ได้เด็ดขาด เจ็บเจ็บมาไอ้สัส กูแบบ professional อ่ะเออ ตรงนี้อึ๊บนี่เป็นไง เป็นไงไอ้สัส กู professional อ่ะอืมอย่างเจ๋งอ่ะ เฮ้ย ได้แค่ยี่สิบพอแล้วนะครับ ผมไว้ต่อ อี พี สองเพราะว่า กูง่วงนอนมากตอนนี้ พรุ่งนี้ต้องไปเรียนนะ ไปโดดลงข้างล่าง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เฮ้ฮันแน่ กูเตรียมการมาอย่างดี ไอเซนซูซูเกะ เฮียมันเอาไปทำได้ด้วย มาตอนนี้เรามีชีวิตรอดถึงสิบแปดแล้วนะครับ ไปกันต่อ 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 มา ชึบลงมานี่ easy ด่านนี้มันยังไง ทำไมมันมีหลุมวะ เฮียกูเคยเล่นเกมแบบนี้มาก่อน มันจะพุ่งเข้ามาใช่หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยว มีอีกหรือเปล่า ไม่น่ามี ไอ้เอ้ย มา ไอ้ อืม มา ด่านที่สิบสามนะครับ อันนี้ เอ่อ ไปไงวะ อ้าว ไม่ได้แดกกู เอ่อ อึ๊บ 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 เออ นี่เราต้องไปตรงนี้ ไอ ซึ่งเหตุผลที่ผมไม่หัวร้อนนะ เพราะว่ามันห้าทุ่มโอเคนะน้อง มา ไม่ แบบ professional นี่ professional น้ำจะหล่นมา เชื่อกูเปล่าน้อง แน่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  แน่เปล่า ไม่ได้แดกกูหรอก เอ้ยประตูมิติว่ะด่านใหม่นี่หว่าไอ้น้องชายพี่ กลายถึงยี่สิบแล้ว อีกไม่กี่ เอ่อไม่กี่เลเวล ไปเลย เออเหมือนมันจะเป็นประตูนี่มิตินะครับ กวนตีน ก็บอกแม่ง ไป อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย มาไอ้น้องชายพี่ นี่เป็นไงน้องชายพี่ อีกห้าเวลเท่านั้น น่ะไอ้น้องชายพี่ กูตึงไงน้องชายพี่ ให้เป้า ถ้าลงข้างล่างมันจะเป็นอะไรวะ โอเคเป็นอย่างนั้นแหละ ไปเราขึ้นข้างบนกันเลย เนี่ยขนาดน้ำยังหลบให้อ่ะ professional เดินอ่ะน้อง กูว่ามันต้องมีหลุมอุ๊ย ไอ้สัส มีจริงด้วยไม่จริงนัง มา professional อ่ะน้อง นี่ professional สัตว์ professional ก็ทำกันในน้องชาย ด่านนี้ ขวาร้ายซ้ายดี ขวา เอ้ยกูไม่ตายเออกูต้องวิ่งอ่ะ อย่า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  ฮ่าไม่มาล่ะ ไม่มาอะไรหนู ฮ่า มาตอนนี้เราก็มีชีวิตเพิ่มอีกยี่สิบสี่ก็คือตายไปยี่สิบสี่ ไป ไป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  โอเคฮึบ ฮึบเอ้ยตรงนี้น่าจะมีหลุมอ่ะ เหี้ยกูเสียวอ่ะแบบกูเก่งตูดรอเลยเนาะ นี่คืออะไรอ่ะ โอเค อยากกระโดด อืม ท่านแน่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เห็นนะเห็นนะน้องเห็นนะน้อง มาเออ เออพี่ไม่ได้กดผิดนะน้อง ดูนี่ดูนี่นี่นี่พี่กดตอนนี้แล้วพอ เดี๋ยวดูดิ เฮ้ยปุ่มแม่งแปลกว่ะ ชึบ แม่งกลับมาที่เดิมแบบกระทันหัน แต่เวลามันจะบังคับให้ปุ่มเปลี่ยนนะ มันจะหน้าจอสั่นนะลองแบบเละอย่างเงี้ย มาทุกคนด่านสุดท้ายก่อนปิดคลิป เพราะว่าผมค่อนข้างจะขี้เกียจเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก มันดึกแล้ว แล้วแม่กูจะตื่นมาด่า ไอ้ มา หัวร้อนละ ใช้สเต็ป professional อ่ะ เราใช้พี่มาครับ นี่เป็นด่านสุดท้ายแล้วแม่กู ผมก็จะนอนแล้วนะครับ เฮ้ย กูเหนื่อย มา ถ้าเราเราจะไม่เสี่ยงนะครับ นี่คือด่านสุดท้าย ซึ่งผมจะไปนอน อืม กูเข้าทันไอ้สัส นี่ก็จะเป็นด่านที่ยี่สิบนะ น่าจะไว้ต่อ อี พี สองมั้ง เพราะว่าผมขี้เกียจนะน้อง ขี้เกียจตัดด้วย โอเค
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมอะไรไม่รู้นะครับ เอ่อ อี พี หนึ่งนะ น่าจะมี อี พี สองนะแน่นอนแล้วมั้ง ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับ เสียงผมเป็นอย่างงี้เพราะผมเป็นหวัดนะ ผมต้องมาพากย์อีกทีหนึ่ง ไอ้เหี้ย